โรงเรียนบ้านด่านลานหอยวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุโขทัย นำโดยท่านผู้อำนวยการ นางสาวปิยมาศแซ่โค ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านด่านลานหอยวิทยา ได้ดำเนินโครงการสุขาดีมีความสุข ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยรัฐมนตรีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้โรงเรียนทุกโรงเรียนมีห้องน้ำตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด คือ มีความสะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะ และสวยงาม โรงเรียนบ้านด่านลานหอยวิทยาได้ดำเนินกิจกรรม โดยใช้หลักกระบวนการวงจรคุณภาพ PDCA ขับเคลื่อนโครงการสุขาดีมีความสุข ให้ได้มาตรฐานบรรลุ 5 ประการ 1. สะอาด รักษาความสะอาด และสามารถสร้างความปลอดภัยให้ผู้ใช้บริการ ปราศจากกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ 2. สะดวก ซ่อมแซม บำรุงประตู ช่องระบายอากาศให้อยู่ในสภาพพร้อม 3. สบาย มีระบบน้ำประปา ไฟฟ้า ไฟส่องสว่าง เพียงพอและปลอดภัย 4. ถูกสุขลักษณะ ให้มีบรรยากาศน่าใช้ และรักษามาตรฐานตามกรมอนามัย เพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการ และ 5. สวยงาม จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพให้เรียบร้อย และเกิดความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ โดยโรงเรียนบ้านด่านลานหอยวิทยาดำเนินการอย่างเรียบง่าย ประหยัด พอเพียง ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ ช่วยเสริมสร้างความปลอดภัยต่อสุขอนามัยที่ดีของนักเรียนและครู ส่งผลให้เรียนดีมีความสุข